ครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน รายการ Aek Channel นะครับ โอ้วันนี้ผมจะมารีวิว ถ้ำค้างคาวร์ของแบ็กแมนนะครับ ดังนั้นแล้วก็ ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับเพราะว่าผมทำคลิปใหม่ๆ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ โอ้สุดยอดว่ะ โอ้ อะไรเนี่ย การ โอ้ปิดข้างบน โอ้สุดยอดเลยครับ ค้างคาวนี่เป็นถ้ำของแบ็กแมนใช่ไหมครับ เราเคยอาจเห็นว่ามันอยู่ในเกมโอ้เนี่ยมันอยู่ใน หนัง เรื่องแบ็กแมนนะ ผมว่าทุกคนอาจเคยดูนะครับ มัน เป็นหนังที่ อะไรอะ แบ็กแมน มัน คือผมไม่พูดอะไรมากแล้วครับ เราไปสำรวจกันดีกว่า ถ้ำของแบ็กแมนมีอะไรบ้าง โอ้นี่คือห้องนอนแล้ว สุดยอด แล้วเปิดไฟตรงไหนเนี่ย โอ้โหเสียน่ากลัวเลย แล้วเปิดไฟตรงไหนเนี่ย เอาปิดไฟ ปิดไฟก่อน โอ้ขาดเอ้ย แล้วทำไมคุณถึงไปปิดไฟอ่ะ โอ้นี่คือห้องทดลองใช่ไหมครับ อาจจะใช่ ก็ไม่รู้ ว่ามันดูเหมือนห้องทดลองโอ้แหลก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  เนี่ยมันก็มีค้างคาวด้วยนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวอยู่กับ ช่อง YouTube นะครับ ผมเป็นเด็กใหม่ผมเพิ่งเคยทำคลิปลงครั้งแรกนะครับ โอ้นี่ก็คือชุดเกราะของแบ็กแมนนะครับ เอาหาย อ้าว เอาคืนเขาดีกว่าตรู ตัวปิดเลยเนี่ย อ่ะ มีดีแล้ว มันไม่สามารถ เนี่ย ผมต้องใส่ skin ผมยังไม่มี skin แล้วยังไม่มีโลโก้เลยนะครับ กรุณากดปุ่มนี้ อ่ะ แล้วกูพูดเองเออเองได้ไงเนี่ย แอลไอชัดเอ้ย เอาแล้วก็ไปทุบแตกอีก ไอสัตว์ โอ้ ขออภัยนะครับที่มีคำหยาบด้วย โอ้ นี่คือเครื่องบินนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็คือมันเป็นเหมือนที่จอดเครื่องบินนะฮะ งั้นเราขอตัดคลิปไป เราไม่ต้องตัดหรอกครับ ผมแค่พูดเล่นๆนะ โอ้ นี่คือ มันเป็นอะไรวะ เรือ แล้ว อ๋อ แล้วมีทางออกไปด้วย สุดยอดเลย สุดยอดไปเลย โอ้ สุดยอดอ่ะ ที่เหลือถ้ำแบ็คของแบ็คแมน จะสุดยอดไปไหน สุดยอดอลังการงานสร้าง และนี่อะไรเนี่ย โอ้ นี่คือการแบบเหมือนสลิงที่แบ็คแมนเขาใช้บิน โอ้ ใช้ปีนนะครับ ผมก็ไม่รู้ โอ้โห Ender Pearl เต็มเลย อันนี้ก็มีของที่ใช้แล้วก็มี จะสุดยอดไปไหนวะ ไหน มาดูที่นี่สิ แล้วนี่อะไร โอ้ เหมือนไอ้ที่แบ็คแมนเขาสะสมไว้นะฮะ มันเป็นหมวกและชุดเกราะ อ๋อ มีชุดสีด้วย สุดยอด สุดยอดลอดช่องช้าง สุดยอดกล้วยทอดสองถุง อ๋อ อันนี้คือปืนนะฮะ แล้วเราหยิบออกมาใช้ได้ไหมเนี่ย หาย ไอสัตว์เจอบั๊ก อ๋อ กูเจอบั๊กแล้วเนี่ย อ่ะ คืนให้มึงอ่ะ ขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวเอาไว้ผมตั้งใจเรียน เดี๋ยวผม อ้าวไอ้ creeper มาอยู่นี่เอง ไอ้ชัดออกไปชะ เอาละไอ้ตัวเหี้ยนี่ก็เข้ามาอีก ผมตาย สมจริงมาก โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้มันกระตุกนะมันไม่ได้แหลก เข้าไปดีกว่าตรู น่าจะ อ๋อ สุดยอด สุดยอด ก็คือ แล้วเราจะ ยังไม่ไปทางไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเราถ้าไปทางนี้แล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย แล้วกูพูดให้งงอีกไอ้สัตว์ เราไปทางนี้เราก็ โอ้ นี่คือทางขึ้นของยาน โอ้ยนี่คือทางขึ้น นี่คือทางขึ้นเลยเนี่ย สุดยอด สุดยอด สุดยอดไปเลย สุดยอดมากๆ ผมก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอสักหนึ่งไลค์เป็นหนึ่งกำลังใจเพื่อให้ผมสร้างคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ